ก็ ความพร้อมสำหรับการรับ การท่องเที่ยวนะครับ ในช่วงเวลาที่ นักท่องเที่ยวมามากนะครับเราจะได้สนธิกำลังนะครับกับส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในส่วนของเจ้าที่เราด้วยนะครับ เพื่อที่จะดูแลครับการท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัย แล้วก็ท่องเที่ยวให้มีความสุขกันครับ
แก้ไขยังไงครับ
ตรงนี้นะครับในช่วงที่ สิ้นปีที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวกันนะครับ เราจะต้องมีการควบคุมนะฮะไม่ให้จำนวนการท่องเที่ยวนะมากนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการจำนวนควบคุม ความสามารถในการรองรับ ในการท่องเที่ยวของอุทยานเราได้นะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะรับได้อยู่ที่ประมาณสัก เก้าพัน คน นะครับ ถ้าเราบริหารเวลาได้นะครับ ก็จะไม่ให้พยายามไม่ให้เกินกว่านี้นะครับ ถ้าเกินนะครับเราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้กระจายการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าการ จราจรเยอะมากอาจจะทำให้เกิด ปัญหาในเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราจะพยายามควบคุมไม่ให้ จำนวนที่เกินความสามารถในการรองรับได้นะครับ
ลงเขาใช้เกียร์ต่ำ
อ่าฉีกบัตรเสร็จแนะนำด้วย
วัดหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับ
อ่าประชาสัมพันธ์หน่อย
ครับ ครับขาลูก มีอุบัติเหตุเรื่องเด็กบ่อย ครับ
เนี่ยเวลารถติดกับขวางนี้เลย ครับขอบคุณครับ อ่าแนะนำด้วย อย่าลืมแนะนำโชว์ป้ายหน่อยโชว์ป้ายหน่อย โชว์บัตรสายบัตรด้วย อ้าวโชว์บัตรหน่อย
ใช้เกียร์ต่ำนะครับ
ถ่ายรูปตรงนี้